ครับ สวัสดีครับ ช่างต้อม Family ครับ คนขายสุ่ม Family ครับ ขอ วันนี้มา คุยก่อนนอนสัก 10 นาทีนะครับ มา อธิบายแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ ในเรื่องสินค้า ของเพจคนขายสุ่ม ใน Facebook ครับ กับ ในช่องนี้ YouTube คนขายสุ่ม Family นะครับ คืออยากมา อธิบายว่า วัตถุดิบ เรื่องแรกครับคือวัตถุดิบ คือ มีลูกค้าบางรายบางคนนะครับที่บอกว่า คือมาสั่งทำ ว่าขอเป็น ให้หวายเอาหวายมาทำได้ไหมคือผมก็ ปฏิเสธไปนะครับว่า เพราะ เพจผมขายเฉพาะผลิตภัณฑ์ จากบ้าน จากชนบท ที่ผมอยู่นะครับคือผมจะไม่ใช้หวายนะครับ คือไม่ใช่ว่าหวายไม่ดีนะครับมันก็สวย แต่ผมก็ทำ ตาม คอนเซ็ปต์ ของเพจคนขายสุ่มนะครับว่าต้องใช้ผลิตภัณฑ์ พื้นบ้านชนบท ที่ผมอยู่นะครับคือ การเปรียบเทียบคือ มาเปรียบเทียบหวาย คือหวายมันก็ กลมใช่ไหมครับ ก็กลม แต่มันจะมีข้อต่อ มันจะเป็นข้อต่อ เป็นท่อนๆไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับ เถาวัลย์นะครับ ภาษาอีสานจะเรียกเครือ มันจะไม่มีข้อต่อนะครับข้อต่อจะไม่มีครับ นะครับดูมันจะกลมแล้วเวลาเราเอาไปขัด กระดาษทราย มันจะเรียบกลมกว่าหวายอีก คือปกติ ไม่ใช่ว่าใครนะครับ คือกรงนกบางชิ้นที่ผมไปเห็นตามตลาดเนาะ มันจะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็พ่นสีลงเงา เขาจะไม่ขัด ถ้าเครือไม้ถ้าขัดออกมา มันจะขาวกว่าหวาย เรียบ กว่าหวาย เพราะผมเปรียบเทียบดูแล้วว่า มันไม่แตกต่างกันนะครับแต่ความทนทาน มันก็ไม่แตกต่างกัน คือผมมาเปรียบเทียบคือ เครือไม้ก็กลมเหมือนกันครับ ทนทานเหมือนกันครับแล้วก็ ราคา ไม่ต้องไปพูดถึงครับเพราะเครือไม้หาจากธรรมชาติ โดยที่เราไม่ได้ซื้อสักบาท บางทีถ้าลูกค้ามาสั่งให้เอาหวายมาทำ ผมก็ต้อง ลงทุนเพิ่มขึ้นมาอีกในเมื่อข้าวของทุกวันนี้มัน เศรษฐกิจมันดีข้าวของมันก็ราคามันขึ้น คือ การส่งออกหรือว่าอะไรๆก็ดีหมดทุกวันนี้ ค่าเงินบาทค่าอะไรก็ดี บริหารได้ดีครับมีเงินแจกทุกเดือน มี โครงการโน้นโครงการนี้แจกครับเป็น รัฐบาลที่ดีทีเดียวครับผมชอบ แล้วก็ <coughs> เข้าเรื่องนะครับว่า มันจะมี ถ้าซื้อหวายมากิโลหนึ่งมันก็ 200-300 ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเครือไม้ผมเติมน้ำมัน ก็ลิตรละ30 บาท40 บาทประมาณนี้ผมขี่ ไปเข้าป่าไปดูว่าไปดูเครือ ผมเสียตังค์แค่นั้นแหละครับ เสียตังค์แค่40 บาท แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับถ้า สั่งมา คือมาตอบคือว่า เครือไม้ก็ดีครับ เพจผมรับประกัน เครือไม้ดีครับ หวายก็ดีแต่ ตามที่ผม เรียนรู้มาคือเอาแบบตรงๆเลยคือ หวายไม่ทนเท่ากับเครือไม้ครับ หวายเป็นแค่ต้นหวาย ที่ อาจจะเอาลูกมากินได้ อาจในคือพ่นสีเข้าไปนานๆที่สีลอกออก แต่เครือไม้ถ้าขัดดีๆให้เรียบ เวลาเราลงเงาเราพ่นสีสีมันจะซึมเข้าไปครับ สีมันจะซึมเข้าไปในเครือไม้ หรือว่าเถาวัลย์นะครับ มันจะทำให้ เนี่ยทำให้เถาวัลย์ทำให้เครือไม้นี่แข็งแรงขึ้น เพิ่มมาเป็นอีก2 เท่า เรื่องความน้ำหนักก็ไม่ได้แตกต่าง ที่ผมชอบไม่ที่ชอบเอาเครือไม้มาทำเถาวัลย์มาทำคือ เวลาเราขัดให้มันเรียบแล้ว เวลาเราพ่นสีแล้วสีมันจะซึมเข้าไป แล้วจะเพิ่มความทนทานนะครับ แล้วจะมีขั้นตอนวิธีในการ ทำนะครับแต่ละขั้นตอนแล้วผมจะลงคลิปเข้าไปบอก ลงคลิปแล้วก็ ลง YouTube ให้ดู ว่าวิธีขั้นตอนทำ รับประกันเลยว่าเรียบแน่นอนครับเครือไม้ของผม เถาวัลย์ของผม และจะไม่มีข้อต่อเหมือนหวายครับ รับประกันแน่นอน ความทนทาน แข็งแรง ถ้าต้องการให้ผมยืน บนกรงนก แล้วก็ถ่ายให้ดูก็ได้ ผมก็ทำได้เหมือนกัน แต่พูดถึง ก็คือเรื่องเดียวนะครับ คืออธิบายให้ฟังเฉยไม่ได้ อะไร คือมาเปรียบเทียบให้ดูให้ฟังว่า เพจผมไม่รับทำหวาย คือ คอนเซ็ปต์ผมคือต้องทำจากธรรมชาตินะครับ ทำจาก วัตถุดิบธรรมชาติ คิดเองทำเอง มองไปตรงโน้นเห็นอะไรผมจะเอามาเก็บมาทำเลย ผมไม่ต้องไปเปิดดู search ดูตรงโน้นตรงนี้แบบตรงโน้นตรงนี้ผมไม่ดู ถ้าผมมองเห็นอะไรผมจับมาทำเลย มันจะเป็นแบบของผมเองไม่เลียนแบบใคร นี่คือคอนเซปต์ของคนขายสุ่มครับ คือรบกวนเวลา10 นาทีนะครับก่อนนอน ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่ง ว่างๆก็ ถ้ามีเวลา จะพาไปดูธรรมชาติ ว่าแถวบ้านนอก ทุกวันนี้เป็นยังไง แต่ถ้าพูดถึง ท่านอยู่ ในเมืองกรุง ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ ตามชานเมืองประมาณนี้ จะหาดูธรรมชาติแบบบ้านๆเราเนี่ยไม่มี จะเห็น เข้าไปดูสระดูบ่อปลาบ่อธรรมชาติ ที่มีใบไผ่ หล่นลงมา แล้วเรามองลงไป มันจะมองเห็นใบไผ่อยู่ก้นสระ คิดดูที่ว่ามันน้ำเนี่ยมันใสแค่ไหน และมองเห็นตัวปลาด้วย ถ้าจะกินก็กินไม่ได้ถ้าจะจับมากินก็ง่ายๆคือ วิถีชีวิตอยู่บ้าน ผมให้ไปเลย 1,000 คะแนน และวิถีชีวิตแบบนี้ที่ผมอยู่ทุกวันนี้ มีที่มีทาง ผมพูดออกตรงๆพูดออกมาตรงๆเลยเอามา100 ล้านผมก็ไม่ให้ ผมไม่ขาย ถึงแม้ราคาที่ผมอยู่นี่มันจะไม่ถึง แต่เปรียบเทียบเอา100 ล้าน มาแลกผมก็ไม่เอานะครับ นี่ชีวิต เกิดแก่เจ็บตายนะครับ ใครจะไปรู้วันพรุ่งนี้วันนี้เราจะป่วย มะรืนนี้ เราจะตายเสียชีวิตไป คือ มองไปอีกแง่มุมหนึ่งคือ ถ้าเรา แบบคิด ทรัพย์สินเงินทองของนอกกายเนี่ย ถ้าเรามันแบบ เราสะบัดมันออกไป แล้วเรามองที่ตัวเรา แล้วก็มอง รอบๆข้างเรา แค่นี้เรามีความสุขแล้ว นี่กูมีความสุขอะ แล้วทำไมกูต้องไปตะเกียกตะกายหา ไปตะเกียกตะกายอยากได้โน่นอยากได้นี่ หลงเข้าไป ในแสงสว่างที่ แบบ พอ เข้าไปแล้วมัน ความสว่างนั้นมันดับลง ผมพูดเลยว่าไม่มีใครหาทางออก หาทางออกไม่เจอครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ฝากช่องเพจคนขายสุ่มนะครับมาอธิบายเรื่องเครือไม้กับหวายนะครับ คือเขาไม่ได้ว่าอะไรถ้าต้องการจริงๆ ถ้า แนวทางเดียวกันคือรักนก คนรักนก เรา ยินดีทำให้ครับ หลังไมค์ครับไปติดต่อน้องผมเลยครับ น้องธีรวัฒน์ครับอยู่ในเพจครับผมโพสต์ไว้อยู่ในเพจ ก็ติดต่อ เข้าไปใน Facebook เขาเลยนะครับ ครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ดึกมาก พักผ่อน ขอให้คนนอนหลับฝันดีนะครับ ขอให้รวย ขอให้ฝันเห็นอะไรแดงๆที่เป็นตัวเลข ตื่นมาไปซื้อ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1สาธุ สวัสดีครับ